จังหวัดที่สาม ชัยนาทครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่ชัยนาท แต่ว่าแวะไหว้เสาหลักเมืองอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเมื่อวานที่มาที่นี่มันปิดแล้ว ผมก็เลยไม่ได้เห็นข้างใน ก็เลยคิดว่ามาแวะไหว้ก่อนที่จะไปชัยนาทดีกว่า แน่บขสของเรา ขอโทษนะครับ คือจะไปชัยนาทอะครับ
เจ้าเจ้าหน้าที่นั่งอยู่รถวัดสิงห์อะไปชัยนาทพี่
พี่ครับ ไปชัยนาทอะครับ
รถไม่เข้าค่ะรถเต็ม รถเต็มมาจากหมอชิดจ้ะ
อ๋อ แล้วมีมีมีวิธีไหนไปได้บ้าง
ไปรอสายเอเชียเลย
สายเอเชียใช่ไหมครับ จากตรงนี้ไปตรงนั้นยังไงได้บ้าง
อยู่มอไซค์
วินมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ ไม่มีรถ โทรหาลุง ลุงเมื่อวาน ให้มารับเราดีกว่า แย่แล้วคุณลุงไม่รับโทรศัพท์ ชิบหายแล้ว ไม่มีทางเลือกต้องนั่งวิน ต้องนั่งวินของที่นี่เท่านั้น ผมจะไปชัยนาทครับ แต่ว่าแต่ว่าผมว่าผมจะไปขึ้นรถตรงสายเอเชียครับ ไปไปส่งตรงนั้นเท่าไหร่เหรอครับ
หกสิบบาท
หกสิบบาท
ไปไหน ไปเลยไหมล่ะ
หมายถึงไปสวนนก
ไปมอไซค์เลยไหมเล่า
เท่าไหร่อ่ะครับ
ก็อยู่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยอ่ะ
โอ้ไม่ไหว
มันมันห้าสิบห้าสิบสองกิโลอ่ะ
ไม่ไหว ลุงบอกให้โทรเบอร์นี้ชัยนาทโทรไม่ติดซะแล้ว โทรไม่ติดซะแล้วแย่แล้ว แย่แล้ว ฮัลโหลพี่ครับ
ครับ
ผมผมอยากขึ้นรถไปชัยนาทอะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงแยกลพบุรีอะครับ ตรงวินมอเตอร์ไซค์ตรงหน้าสิงห์บุรี
รถมันเต็มนะแต่ต้องยืนไปนิดนึง
ได้ได้ครับ ไกลไหมครับ ประมาณกี่นาที
สองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมงเหรอครับ สองชั่วโมง
ไม่เกินประมาณเที่ยงเที่ยงอ่ะ
ประมาณเที่ยงใช่ไหมครับ
อ่าประมาณโดยประมาณนะ
โอเค ได้ได้ครับ ชิบหายแล้ว สอง ชิบหายแล้ว สองชั่วโมงบ้าปะวะ เขาบอกว่าอีกสองชั่วโมง หรือผมโบกรถดี ผมโบกรถไปเรื่อยดีกว่าเนี่ย ชัยโยอัมพบาแยกข้างตึก ชัยนาทเนี่ยไปได้ ไปได้ไหมครับ ไปชัยนาทปะครับ ไปด้วยได้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ อยากจะพูดในรถมากเลยแต่ว่า แต่ว่าเกรงใจคนอื่นแล้วก็กลัวถ่ายติดหน้าคนอื่นด้วยเนาะแล้วก็เมื่อกี้ก็มีน้องที่นั่งข้างๆผมก็ถามเขาไปเยอะเลยเกี่ยวกับชัยนาทอะเนาะ เฮ้ย โชคดีมากเลยเมื่อกี้ยัง เมื่อกี้ยังแบบไม่รู้จะมายังไงอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้ก็ลงรถแล้วก็ถึงหน้าสวนนกเลย <laughs> โคตรโชคดีนี่ไงถึงแล้ว สวนนกชัยนาท คนเดียวครับ <laughs> ได้ นี่ครับวันนี้อารมณ์ดีสุดๆ เอ้ยชัยบอม ขอบคุณมากครับ นกเยอะมาก ดูดิ นายจะเซ็ตผมหล่อแล้วมันยืนหลับอย่างนี้ไม่ได้นายแอบชอบเขาใช่ไหมล่ะให้ตายเถอะนายจะมายืนหลับอย่างนี้ไม่ได้นายจะหงอไม่ได้นะ สู้สิไอ้หนุ่มใหญ่มากเลือกเดินไม่ถูกเลยนี่แค่กรงแรกเองนะ โอ้โหนกตัวใหญ่มากไม่ต้องลุกหนีหรอกฉันไม่ทำอะไรแกหรอก อุ้ย คุยกับผมมั้ยเนาะผมเลยเท่มากเลยเธอไปทำผมที่ไหนมาเลย ไปทำผมที่ไหนมาบอกหน่อยร้านชัยนาทเหรอชัยนาททำผมทรงนี้นะฮิตเหรอหรือไง เห็นนะว่าแอบมองอ่ะเมื่อกี้ เห็นนะ ชื่อของเธอก็คือคาโซวารี ชื่อเหรอเนี่ยดุแน่เลยดูจากทรงแล้วเข้าใกล้ไปจิกแน่ตัวเนี้ยนี่ไม่ใช่ไก่ต้มนี่คือนกยูง จ่อยสุดๆเลย <laughs> โถโทษโทษโทษนกยูงขาว สุดจะเท่คนเนี้ยโอ้โห เล็บนักล่าที่แท้จริง แล้วเราก็ได้เจอนก ที่มาเดินชมนกอีกทีหนึ่งเป็นนกที่มาเดินชมนกสบายใจเฉิบอยู่นอกกรงขี้โกงสุดๆเพราะอะไรก็ไม่รู้เอ้ยคนนี้อ้าปาก เอ๊ะถ่ายอะไรน่ะเอ๊ะอ่าไดโนเสาร์จะชัดคนนี้กินโชว์ไปหนึ่งที งำงำ อร่อยเหาะนี่ยังเดินไปแค่นิดเดียวเอง โคตรเหนื่อยไม่ใช่อะไรหนักร้อนด้วยโอ้ยมีเพื่อนนั่งด้วยเป็นนกยางแบนหนึ่งตัว นกกาหังฮะ กระหัง ถ้าจะร้อนขนาดเนี้ยฝนตกยังดีสักกว่าผมว่า ลงคนที่ไหนครับเนี่ย
ลุงคนนครศรีธรรมราช
โอเค สวย หนึ่ง สอง สาม อันนี้วิดีโอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปครับ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวลองเช็ครูป
ได้ไหม ลุงก็ไม่ค่อยเป็น
ผมน่าจะพอได้อยู่นะครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับผม
ลุงมาหาเพื่อนที่ นครสวรรค์ไง
ผมมาเที่ยวเหมือนกันครับ
อ่า
น่ารักมาก เขามาจากนคร ก็เลาะเที่ยวมาเหมือนกับผมเลย มาคนเดียว แล้วเขาก็อยากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกใช่ไหม แล้วเขาก็เลยมาขอผม แต่ก็ดูเขินๆ ผมก็เลย เออ เดี๋ยวผมถ่ายให้ แต่เราเดินไปท้องฟ้าจำลองนะ ไปดูว่า ท้องฟ้าจำลองชัยนาทเป็นยังไง ร้อนจีจี อืม ได้ฟีลมาทัศนศึกษาสุดๆ อุ้ยอันนี้ชอบ ผมชอบ ดาวแล้วก็ไอ้พวก มนุษย์อวกาศอะ ออโตนอต ยู เอฟ โอ อะไรแบบนี้ผมชอบหมด เวลาที่เราถ่ายถ่ายรูปอะเราก็ต้องดูกลุ่มดาวให้เป็นด้วยนะ ถ้าเราจะถ่ายทางช้างเผือกอะผมจะเจอดาวสามอันนี้บ่อยมาก เห็นง่ายมาก สามอันนี้เรียงกันเป็นเข็มขัดนายพราน ที่มันดูเป็นนายพรานเพราะนี่ก็คือเหมือนกันเนี่ยถือธนูนะ ถือธนูแล้วก็เป็นคน ก็จะสังเกตง่ายว่า ตรงเนี้ยคือจุดของหางทางช้างเผือก หางนะไม่ใช่ตรงกลางนะไม่ค่อยได้เจอตรงกลางทางช้างเผือกเท่าไหร่เพราะโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่โหดีเนี่ยว้ายตายแล้วครับ <laughs> ความฝันเป็นจริง เพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้ ความฝันของผมได้เป็นจริงแล้ว ผมได้เป็นเอ่อ มนุษย์อวกาศที่บินไปดวงจันทร์ยินดีกับผมด้วยครับ <laughs> ชัยนาททำให้ฝันผมเป็นจริงนะเนี่ยชุดมันเล็กไปหน่อย นี่มีอีกชุดนะ นั่นมีชุดเล็กจิ๋ว <laughs> นี่ก็คือคนที่เราพูดถึงเมื่อกี้ นีลอาร์มสตรอง คนที่ถูกบอกว่าเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบดวงจันทร์ถูกไหมแต่จริงๆแล้วไปกันสามคนนะ มี บัสอัลดีนกับไมเคิลคอลีนใช่ปะและรูปเนี้ยรูปที่คนเห็นบ่อยๆรูปภาพเนี้ย ก็ไม่ใช่รูปนีลอาร์มสตรองนะ เป็นรูปรูปของใครวะ บัสอัลดีนใช่ น่าจะเป็นรูปของบัสอัลดีนก็ไม่ใช่รูปนีลอาร์มสตรอง แล้วคนที่ถ่ายอ่ะเป็นนีลอาร์มสตรอง ช่างแม่งช่างแม่งไม่ใช่เรื่องของกู <laughs> ช่างแม่งไม่ได้สำคัญอะไร เรียบร้อย คนเดียวเลย เดี๋ยวมารอดูด้วยกัน
ระบบสุริยะของเรามีอายุมากกว่า สี่พันหกร้อย ล้านปี อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก
กลับมาร้อนอีกครั้ง อุ๊ย ตรงนี้มีสวนน้ำ water park พี่โอ้ย พิพิธภัณฑ์ไข่นก ของดีเลยนะ ดูเหมือนว่าเพิ่งสร้าง เข้าไปดูสักหน่อย ข้างหน้าประดับประดาไปด้วย เออ นกฟลามิงโก้ ไข่นกที่ใหญ่ที่สุดและเล็กที่สุดในโลก เขาจะรวมไข่ ไข่สัตว์ปีกก่อน ไข่สัตว์ปีกมาไว้ในนี้ ดีอยู่นะ เขาดูแบบ ตั้งใจทำอยู่นะ จุดชมวิวสวนนกชัยนาท วิหารหลวงปู่สุข <laughs> ก็ต้องไปแล้วล่ะ เอาจริงนะ ผมเข้าใจแล้ว เมื่อวานผมถามใครว่าผมจะมาชัยนาท เขาก็จะถามว่ามาสวนนกเหรอ ทุกคน ทุกคนก็จะบอกว่ามาสวนนกเหรอ มาสวนนกเหรอ โอเค ผมเข้าใจแล้ว เพราะว่าที่นี่มันมีทุกอย่างเลย มีทั้งนกใช่ไหม สวนน้ำ หอดูดาว มีอะไรอะ สวนสาธารณะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้ด้วย จุดชมวิวด้วย อยู่ได้ทั้งวันตรงนี้ ดีมากเลยสำหรับเด็กชัยนาทเลยนะ โชคดีมากเลยที่มีสวนสาธารณะแบบนี้ โอเค เอาเรื่องอยู่ หลวงปู่สุขใช่ไหมครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นวิวที่นี่นะ ใช้ได้เลย นี่เราก็น่าจะเดินเกือบจะทั่วแล้วนะ ไม่รู้เหลือ เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอยู่ ผมจะเดินไปดูตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่กันละ ไป เดินลง Let's go เข้าใจผิดผมนึกว่ากรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย คือนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่ว่ามันคือกรงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย <laughs> งงเลย เอ้ย กรงขาด ยังอยู่กันไหมเนี่ย นกยังอยู่ไหมเนี่ย รูเบลอเลย โอเค ขออนุญาตนะครับ โห โซ่หนักมาก เออหนักมาก Jurassic World ไหนอะอ๋ออยู่นู่นเลยโอ้ถ้าเขาอยู่กันไกลๆเลยอะอยู่กันไกลๆตรงนู้นเลยโหดูดิก็กว้างๆสูงๆก็ดีเหมือนกันนะนกจะได้แบบมีอิสระในการบินในการวิ่งเล่นอะไรแบบเนี้ยนี่เราถ่ายคู่กับคนนี้ก็ได้นกทองฟีนิกซ์เธอใครนกยูงสีทองพอใจละโซ่ขนาดนี้ไม่มีนกตัวไหนหลุดออกมาได้แน่ๆนอกจากรูนั้นรูใหญ่เบิ่มสำหรับนก Prison Break เดี๋ยวเราหารถไปที่พักกันก่อนแล้วก็ไปทิ้งกระเป๋าแล้วค่อยเดินเล่นรอบๆเมืองในเมืองกันดีกว่าเนาะไป let's go เรียบร้อยติดฝนแถวนี้มีรถเข้าเมืองนะครับ
ไม่รู้สิลูกแม่ก็มา
อ๋อมากับทัวร์ใช่ไหมครับนี่มาจากไหนเหรอครับ
มาจากสารคาม
สารคามอ๋อขอถ่ายไว้ด้วยได้ไหมครับชื่ออะไรครับผม
อ๋อแม่ทัศนี
สนีเหรอครับเดี๋ยวจะขอติดรถที่เขาไปลงข้างในเมืองคันนี้เหรอครับขอรบกวนหน่อยนะครับ <laughs> นั่งในรางเสบียงชื่อใช่ไหมครับอ๋อได้ได้เลยครับ
หยิบเด็กหยิบคนแก่
สายสาย
เราจะ
ถึงที่แล้วเหรอ
แม่ลงถึงแล้วเหรอ
ได้ได้ครับเอาขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไหนไหนมีแม่ฝากหน่อยเนี่ย
ครับผม อะอะไรครับให้เหรอครับว้ายขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ
หนูอยากให้เขาไปฮอดสารคามด้วยนี่หนูไม่ได้อยากให้เขาลงด้วยนี่
<laughs>
หนูอยากจะนั่งอยู่ตรงนี้บ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณนะ
ค่ะ
ครับโชคดีมากเลยพวกแม่ๆเขามาส่งแล้วก็ให้ขนมมาด้วยนะ <laughs> วันนี้โชคดีสุดๆ Good day start with coffee ร้านนี้น่ารักจัง แวะดีกว่า ผมแวะเพราะว่าสติกเกอร์ สติกเกอร์ตรงนี้ สวัสดีครับ ร้อนมาก มีมัทฉะไหมครับ เอามัทฉะครับ ครับ เฮ้ยดูใจแอนของดี ขออนุญาตครับ คนเล็กๆที่หายตัวได้ ของเชงขโมยอ่านซะหน่อย ขอบคุณครับ เนื่องด้วยวันนี้ประหยัดค่าเดินทางไปได้เยอะแล้วนะ ผมก็เลยนี่ กินกินน้ำหวานซะหน่อย โอ้โหสมมติว่าเธอ ขอโทษนะครับ ถามหน่อยสิครับ จากนี่ไปอุทัยไปไงดีครับ
อ่าประมาณสามสิบกิโลครับ
ไปยังไงได้บ้างครับ
นั่งรถประจำทางมาหรือว่ายังไง
ใช่ครับ
ไม่เคยนั่งรถประจำทางไปอุทัย
โอเคครับ
เลยไม่มั่นใจไม่กล้าไม่กล้ารับประกัน
ไม่เป็นไร เดา
ทำช่องท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ
ใช่ ไม่เชิงท่องเที่ยวน่าจะเป็นเดินทางมากกว่าครับเพราะ
เดินทางใช่ไหมครับ
เพราะผมไม่มีความรู้เรื่องท่องเที่ยวเท่าไหร่แบบฝากติดตามได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
<laughs> ขายของ
ใน YouTube หรือว่ายังไงครับ
มีทั้ง YouTube และ TikTok ครับชื่อเหมือนกันมีคนใจได้จริงไหม <laughs> ไปแล้วครับ
ครับขอบคุณนะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไปดีกว่าเรา กินชาเขียวไปยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย <laughs> กลับไปจ่ายตังค์พี่เขาก่อน โอ้โห เดินมาตั้งไกลมีตองเนาะ ลืมจ่ายตังค์ เกือบไปแล้วไง เกือบเป็นโจรเรียบร้อย
เหมือนกัน
<laughs> โอ้
บขสไหมไปไหมไกล
ไปไหน
ไปส่งไหมคะ
บขส
ไกล
ไกลมาก
ผมผมยังไม่ได้ไปบขสไง
อ๋อยังอ๋อ
เดี๋ยวผมไปพรุ่งนี้
อ๋อไปพรุ่งนี้ใช่ไหม
แต่ว่าผมเล่น
นึกว่าจะไปถามบขสก่อน
อ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรฮะ
เอาโอเค
เฝ้าดูร้านก็ได้ครับ เดี๋ยว
ได้
เท่าไหร่ครับผม
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท เกือบไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณฮะ เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้
อันนี้ทำคลิปเหรอครับหรือว่าไง
ใช่แล้วทำคลิป
ช่องอะไรพี่
ชื่อ MarkHasToDoIt ครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัพอะไรที่เป็นจริงจัง
ท่องเที่ยวเหรอ
เป็นเดินทางมากกว่า ไม่
อยู่ปกติอยู่ไหนกรุงเทพเหรอ
ใช่เป็นคนกรุงเทพครับ
อ๋อ
ถ่ายติดได้ใช่ไหม
ถ่ายติดได้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวผมขอไว้ดูหน่อยพี่
อ๋อได้ครับ ผมจะไปให้ครบ
<laughs>
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย
จริงเหรอ
ใช่ แต่วันนี้เริ่มที่ภาคกลางก่อน
อ๋อแล้วนึกยังไงมาที่ชัยนาทก่อน
ก็ก็ภาคกลางไง
อ๋อคือมาชัยนาทเลย
มัน ผมไล่มาอันนี้
อ๋อไล่มาแล้ว
อันนี้จังหวัดที่สามเลยมั้งครับในภาคกลางรู้ไกลเหมือนกันนะ
อ๋อ
ผมนึกว่าบขสเลี้ยวมาแล้วเจอเลย
ใช่
โอ้เหงายิ่งกว่าตอนนี้มันเหลือใคร
เหงาใช่พี่ปกติไม่รู้ว่ารถไปอุทัยไม่แน่ใจว่ามีไหมส่วนมากมันจะเป็นรถตู้อะที่ผ่านอะพี่ต้องลองโบกรถตู้กรุงเทพอุทัยได้
กรุงเทพอุทัยจากตรงไหนครับ
ฮะ
จากแถวนี้หรอ
ใช่ไม่งั้นก็ ลองขอเขาติดรถไปเขาใจดีกัน
ใช่ใช่ใช่เนี่ยผมมาเนี่ยผมยังไม่ได้จ่ายค่ารถอะไรเลย ที่ผมมานี่ผมชื่อน่าจะกุ๊กกู
แป๊บนึงนะ อ๋อไอ้ตรงนู้นไอ้ตึกใหญ่ๆสูงๆนั่นอ่ะ
ใช่ไหม อ่าน่าจะใช่ใกล้ๆได้เลยครับ
พี่ต้องเดินย้อนไป นิดนึง
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเซลครับ
เซลลนะครับโอเคยินดีที่รู้จักนะ
ใช่ครับ <laughs> ครับผมยินดีครับพี่
ขอบคุณมากครับ
โชคดีครับ
อึ๊บ ค่อยๆเดินนะครับได้เลยอึ๊บ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับโอ้คนชัยนาท คนชัยนาทใจดี ขอโทษนะครับ ผมถามรถไปอุทัยธานีหน่อยได้ไหมครับมีไหมครับพี่
ไปไปไม่มี
พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็ไม่มีใช่ไหมครับ
รถเขาเข้ามาเต็มเฉยๆเขาไม่รับคน
เขาไม่รับคนด้วย แล้วผมจะไปยังไงได้บ้างอุทัย
ต้องเหมาไป
ไม่เป็นไร ขอบคุณครับผม ไม่มีรถไปอุทัยอีกแล้ว โอ้ยฉัน ฉันจะทำยังไง ไม่รู้เลย วันนี้นี่สุดยอดจริงๆเลยนะชัยนาทคือ the best นะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปที่พักกันครับ ติดต่อห้องพักครับ
จองได้จองไว้หรือเปล่าคะ
จองไว้ครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
กุมภาครับ เดี๋ยวมาดูห้องพร้อมกัน โอเคเลยนะห้องโอเคเลย ดูดิ รู้ไหมว่าเวลาเข้าห้องพักอะลุ้นอะไรสุด ลุ้นเครื่องทำน้ำอุ่นไงเรา และแล้วก็มีเครื่องทำน้ำ <laughs> เครื่องทำน้ำอุ่น โอเครอดละ โอเค เดี๋ยวผมขอ พักก่อนสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปต่อหรือว่าจะอะไรแล้วเดี๋ยวว่ากัน สักครู่ขอนอนก่อนโอเค ผมจะเดินไป เสาหลักเมืองชัยนาทนะ Google บอกว่าประมาณสองกิโลจากที่พักของผมเนาะผมว่าผมจะเดินไปเรื่อยๆนี่แหละชัยนาททำให้ผมไม่ได้เดินเลย มี มีคนมารับอยู่ตลอดเวลามีคนมาถามว่าไปไหน แล้วก็ ไปส่งไหม ขนาดที่ร้านกาแฟยังจะมาส่งทั้งที่ผมก็ไปกินของเขาเฉยๆ เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไป ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
แต่ว่าไม่ได้กล้องโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่มันเป็นกล้องเฉพาะเลยครับมันมีไว้ถ่ายวิดีโอ
อันเนี้ยเหรออ่ะแล้วเวลาตั้งอ่ะ
เวลาตั้งหมายถึงตั้งพื้นเหรอครับมันเป็นขาด้วย
เออตั้ง เออนั่นแหละ
นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็ตั้งอย่างนี้
แค่นี้เอง
ใช่ครับโรงเรียนเทศบาลบ้านกล้วย
เหรอ
ใคร ใครคือกล้วยพี่ครับเสาหลักเมืองไปทางนี้ป่ะครับ
ใช่ลูกตรงไปเลยนะตรงไปอีกซอยเลยนะ
ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายข้างหน้าใช่ไหมครับ
นิดนึง ไม่ใช่ผ่านซอยนี้ไปก่อนผ่านแยกนี้ไปตรงไปเรื่อยๆไป
อ๋อตรงไปก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าสุดเลย
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ บ้านตรงนี้ดูคลาสสิกมากน่ารักดีนะดูดิ เรียงเป็นแถวเลยร้านค้าเขาดูแบบคลาสสิกมากๆบ้านยังเป็นบ้านปูนผสมไม้อยู่ ชั้นสองยังเป็นไม้อยู่เลย เท่เนาะ พอสุดทาง เลี้ยวซ้าย แล้วก็เจอเลยของจริง เรียบร้อย ไหว้เสาหลักเมืองชัยนาทเรียบร้อย หมดแล้ววันนี้ชัยนาท เฮ้ย <laughs> เห็นอะไรแปลกๆไหมมันมีเสาโรมันอยู่ตรงนั้นได้ยังไง โอเค แปลกๆ อืมอร่อยกินที่บ้าน กินที่บ้านเดี๋ยวครับ ชื่อร้านว่ากินที่บ้าน ได้สิครับ เปิดเปิดไหมครับพี่ โอเค หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นนะครับ แนะนำอะไรดีครับพี่
ก็จะมีหมูกรอบพริกเกลือ
งั้นเอาหมูกรอบคั่วพริกเกลือก็ได้ครับพิเศษเลยแล้วก็ เอาก่อนก็ได้อยู่ครับ
รับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีครับ
น้ำเปล่าก็ได้ครับพี่กินที่บ้าน เธอมีสัมผัส คิดไม่ออกพี่ครับเอ้ยหมูกรอบพริกเกลือเหมือนกันใส่กล่องก็ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ คิดไม่ออก วันนี้มีความสุขนะเอาจริงๆโคตรงง ขอบคุณครับ น่ากินมากเลยแก หมูกรอบพริกเกลือ กินเลยนะกินเลยนะ <laughs> หิวหิวข้าว อืม กรอบนะ หมดแล้ว เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ กลับห้องกันดีกว่าพวกเรา กำลังจะเหมือดตื้อแล้ว โอ้ย
แล้วพรุ่งนี้จะไปไหนต่อ
มาร์คดูอยู่ว่าจะไปอุทัยธานี
ที่วัดเขาอะไรนะพี่นะถ้าไม่มีบินรถมันลำบากนะลูกมันขึ้นลำบาก
เดินขึ้นได้มันมีบันได
ไม่ไม่น่าจะไหวไม่น่าจะไหว
มาร์กอะนะไม่ไหว
ส่วนมากเออส่วนมากเขาจะขึ้นรถกันลูกเขาไม่มีใครเดินหรอกมีอะไรโทรหาแม่นะ
มาร์คไหว โอเคครับ
อ่าจ้ะจ้ะโอเคจ้านอนนี่สิลูกจ้ะ
บ๊ายบาย แล้วก็ผลประกอบการวันนี้นะ ทำแทม หนึ่งพันสิบสามบาท ฟินนะเลยครับ <laughs> โชคดีอย่างแรกของวันนี้เลยอะได้ขึ้นรถบัสที่ตอนแรกอะจะต้องรอแบบสองชั่วโมงอะตอนคุยตอนแรกเขาบอกว่าสองชั่วโมงใช่ไหมปรากฏว่าผมก็นั่งโง่ๆอยู่อะมองไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วก็เห็นว่ามีรถบัสคันนึงผ่านมาเว้ยพออ่านป้ายอะมีคำว่าชัยนาทอยู่แล้วผมก็เลยถามพี่วินแล้วพี่วินบอกไปเลยผมก็เลยวิ่งไปเลยพอวิ่งไปเสร็จปุ๊บ ขึ้นไปถามคนในรถคนในรถบอกว่ามันเข้าไปในชัยนาทเลยอะ เข้าไปในสวนนกชัยนาทเลยผมก็เลยได้ลงสวนนกชัยนาทเลยในราคาเก้าสิบบาท สุดยอดอันนี้คือโคตรโชคดีโชคดีอีกทีตอนออกจากสวนนกใช่ไหม ผมก็นั่งรอฝนหยุดตกอยู่ก็คุยเล่นไปกับป้าข้างๆอ่ะผมผมจะเข้าไปยังไงได้บ้างอ่ะฟิลประมาณนั้นใช่ไหมแล้วป้าก็บอกว่า เนี่ยป้าก็น่าจะได้เข้าไปเหมือนกันจะให้ไปส่งไหมล่ะ ผมก็เลยเอ๊ะ ขอรบกวนด้วยครับก็เลยขอเขานั่งมาด้วยแล้วเขาก็เขาเป็นข้าราชการเกษียณน่ะแล้วมาเที่ยวกันเป็นแบบรถทัวร์ใหญ่ๆแล้วเขาก็ร้องคาราโอเกะแล้วเราก็ได้นั่งฟรีเข้ามาในตัวเมืองเว้ยลงรถปุ๊บพอไปเจอร้านกาแฟผมก็เลยนั่งเล่นแป๊บหนึ่งพี่พี่ที่ร้านกาแฟตอนแรกอาจจะไปส่งผมบขสด้วยแบบ ใจดีมากครับผมคุยเล่นกับเขาแล้วเขาบอกว่าไปไปเดี๋ยวพี่ไปส่งบขสแต่ผมก็เกรงใจกลัวเขาจะต้องทิ้งร้านใช่ไหมผมก็เลยเดินออกมาพอเดินออกมาเสร็จปุ๊บเซลล์คนที่ชื่อเซลล์ที่ผมขึ้นรถเขามา มาจอดข้างๆแล้วก็ถามว่าจะไปไหน ผมก็บอกว่าผมจะไปโรงแรมเนี่ยเลี้ยวขวาไปก็ถึงแล้วอะไรแบบเนี้ยเขาบอกเขาจะไปพอดีเดี๋ยวเขาไปส่ง วันนี้มันคือวันอะไรเนี่ย วันนี้มันคือวันที่ประหยัดค่ารถแบบผมจ่าย ค่าเดินทางเป็นแค่ออกมาจากสิงห์บุรีแล้วหกสิบค่าวินกับรถบัสอีกเก้าสิบบาทแล้วผมก็ไม่ได้จ่ายค่าเดินทางอีกแล้ว ที่เหลือเป็นค่ากินค่านอนชัยนาท สุดยอดไปเลย <laughs> แล้วต่อไปผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะไปอุทัยธานีหรือว่าจะไป นครสวรรค์ดีหรือว่าจะข้ามไปกำแพงเพชรเลยอันนี้อันนี้คิดไม่ออกเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิดพรุ่งนี้โอเค ไปแล้วครับสนุกมากเลยวันนี้ แทมบ๊ายบาย